สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะฮะผมจะพามาดู Grand Filano Hybrid สีที่ขายดีที่สุดนะครับ ก็คือสีนี้เลย สีเทาแลมโบนะครับ อยู่ที่นี่มีกี่รุ่นกี่สีกี่คัน แล้วก็รุ่นที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะเขามีรายละเอียดยังไง ราคาเท่าไหร่ ในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ รถที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะก็คือ Grand Filano Hybrid นะครับ ที่จริงผมทำคลิปของรถรุ่นนี้ไว้ค่อนข้างจะเยอะนะฮะทั้งตัว เอ บี เอส แล้วก็ตัว Standard เริ่มต้นนะครับคันที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะก็คือตัว Standard เริ่มต้นนะครับ สีที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือสีเทานะฮะหรือเรียกกันง่ายๆว่าสีเทาแลมโบเนาะเอกลักษณ์ของเขาก็คือจะมีเบาะสีแดงนะครับนี่สีนี้เป็นสีที่ขายดีมากนะครับขายดีสุดๆแล้วในเรื่องของราคานะครับมีราคาค่าตัวอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ทั้งด้วยสีสันที่สวยงามนะครับขี่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายแล้วก็รวมถึงราคาที่มันไม่แพงจนเกินไปนะฮะก็เลยกลายเป็นรถที่ขายดีมากๆนะครับทุกคนล้วนตามหาสีนี้นะครับ ก็สีเทาเลื่อมๆนะฮะสวยดีนะครับ ตัว X-Max สามร้อย เองนะครับก่อนหน้านี้ก็ทำเป็นสีเทาเนาะแล้วก็มาปี สองพันยี่สิบสอง นะครับสีล่าสุดของเขาก็ได้ถอดสีเทาแลมโบออกไปแล้วนะฮะ ซึ่ง สีเทาเองเนี่ยก็ยังเหลืออยู่ในตัว N-Max หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะฮะแล้วก็เหลืออยู่ใน Grand Filano เองนี่แหละนะฮะ แล้วก็อยู่ที่ Super Racing เองมีให้เลือกครบทุกสีครบทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นสีแดงมันสีน้ำเงินสีเทาเดิมนะฮะสีเทาแลมโบเดิมเนาะสีบอลสีดำด้านสีดำมันนะฮะอยู่ที่นี่มีครบทุกสีเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพามาดูรายละเอียดของตัวรถก่อนนะฮะ ตัวรถเองที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะก็จะเป็นสีเทาเนาะตัวขอบคิ้วพวกนี้นะฮะก็จะเป็นสีดำนะครับนี่โลโก้สีดำนะครับไฟอันนี้ก็คือไฟตรงอกนะฮะไฟ daylight นะไฟเลี้ยวติดที่บังลมนะครับตัวบังโคลนเองก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะฮะไม่มีคำว่า เอ บี เอส ตรงนี้นะครับนี่ตัวโช้คอัพหน้าจะเป็นสีดำนะครับเบรกหน้าเป็นแบบหนึ่งลูกสูบจานดิสเบรกขนาดเล็กไอตัวเนี้ยแง่งๆนี้ก็คือเซ็นเซอร์วัดความเร็วนะครับไม่ใช่ เอ บี เอส นะฮะส่วนวงล้อนะฮะมีขนาด สิบสอง นิ้วนะครับใส่กับยาง หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสอง นะฮะส่วนล้อหลังเองนะฮะล้อหลังจะเป็นขนาด สิบสอง นิ้วนะครับใส่ยางไซส์ หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสอง นะครับก็คือพูดง่ายๆว่ายางหน้ากับยางหลังเป็นสเปคเดียวกันนะฮะ ส่วนในระบบกันสะเทือนข้างหลังนะฮะก็จะเป็นแบบโช้คเดี่ยวนะครับแล้วก็ถ้าเรามองทางด้านซ้ายของตัวรถเราก็จะเห็นคันสตาร์ทซึ่งในคันสตาร์ทเองเนี่ยมันก็จะมีให้เฉพาะในรุ่น standard เท่านั้นในรุ่น เอ บี เอส จะไม่มีคันสตาร์ทมาให้นะฮะ แล้วก็เอกลักษณ์ของรถรุ่นนี้นะฮะก็คือพักเท้าของเขาจะเป็นแบบเรียบนะครับเราสามารถใส่ของได้สามารถวางเท้าสไลด์ไปมาได้แล้วก็สำหรับท่านสุภาพสตรีหรือว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษาผู้หญิงก็สามารถขึ้นลงรถได้ง่ายเพราะว่ามันต่ำนะครับไอ้ตรงนี้มันต่ำนะฮะ แล้วก็มีช่องกระจุกกระจิกไว้ใส่ของใส่ขวดน้ำนะครับที่อยู่ทางด้านขวามือแล้วก็มีช่องเสียบไฟ power outlet นะฮะเอาไว้ชาร์จมือถือหรือว่าชาร์จกล้องได้นะครับส่วนตัวกุญแจเองนะครับ กุญแจเองก็จะมีรีโมทมาให้ตรงนี้ด้วยนะครับสามารถเปิดปิดม่าน กุญแจได้นะครับรุ่นนี้จะแตกต่างจาก เอ บี เอส ตรงที่ เอ บี เอส เขาก็จะเป็น smart key นะครับกุญแจจะต่างกันเนาะถัดขึ้นมาที่เรือนไมล์นะฮะตัวเรือนไมล์สวยงามมากนะครับท่านผู้ชมดูสิฮะ สีดำนะครับสีดำแล้วก็ข้างในก็จะเป็นโครเมียมนะครับนี่ตัววัดความเร็วถึงจะเป็นเข็มนะครับแต่ว่าเขาดีไซน์ได้ค่อนข้างจะสวยงามเลยแหละแล้วก็ข้างล่างตรงจอดำๆนี้นะฮะก็จะเป็นดิจิตอลแสดงสถานะต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงระดับพลังงานระดับไฟฟ้าเนาะรวมถึงพวกโหมด eco โหมดประหยัดพลังงานแล้วก็อย่างตัวนี้ก็จะเป็น set trip นะครับแล้วก็มีบอกเวลาให้ด้วยนะฮะ ส่วนประกับทางด้านซ้ายมือนะฮะก็จะมีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแตรนะครับแล้วก็แน่นอนนะฮะรถสกูตเตอร์เบรกหลังก็จะอยู่ที่มือซ้ายนะครับตรงนี้ก็จะมีโลโก้คำว่า Blue Core Hybrid ด้วยอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากของรถ Grand Filano นะฮะก็คือที่เติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับของเขาจะไม่ได้อยู่ที่ใต้เบาะรถนะครับมันก็เลยทำให้สะดวกมากๆนะครับในกรณีที่เราไปออกทริปหรือว่าเราใช้ในการขนของเนาะเราติดกล่องข้างหลังนะครับหรือว่าเรามัดไอ้พวกกล่องกันความเย็นกันความร้อนนะฮะเวลาเราจะเติมน้ำมันทีเนี่ยอาจจะต้องมาแกะของที่เรามัดข้างท้ายรถนะฮะแต่ในรถ Grand Filano เองเนี่ยฝาถังน้ำมันเขาอยู่ตรงนี้นะฮะก็คือสามารถเติมน้ำมันตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ว่ารถของเขาเป็นรถที่ค่อนข้างจะประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่แล้วนะฮะก็ไม่ค่อยได้เติมน้ำมันบ่อยเท่าไหร่นักนะฮะซึ่งรถ Grand Filano เองเนี่ยมีความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ สี่จุดสี่ ลิตรนะครับแล้วก็อัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงของเขา ประหยัดน้ำมันมากนะครับอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นนะครับนี่ก็เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับส่วนในเรื่องของเบาะนะฮะเบาะสีแดงโดดเด่นเห็นแต่ไกลนะฮะแล้วก็ใต้เบาะเองนะครับก็จะเป็นกล่องเก็บของขนาดใหญ่นะครับนี่ใหญ่มากจริงๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพวก nameplate ต่างๆนะฮะนี่ราคาก็ดูได้จากตรงนี้แหละนะครับ ราคา ห้าหมื่นแปดพันหกร้อย บาทนะครับที่ซุปเปอร์เลสซิ่งขายราคานี้แหละนะฮะไม่มีชาร์จเพิ่มนะครับนี่ ต่อมาในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับตัว Grand Filano Hybrid เองเนี่ยจะมีขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับระบายความร้อนด้วยอากาศฝาสูบเป็นแบบ Single Overhead Camshaft ลูกสูบมีขนาด ห้าสิบสองจุดสี่ มิลลิเมตรนะฮะแล้วก็ระยะชักอยู่ที่ ห้าสิบ เจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นสเปคเดิมเนาะ เครื่องยนต์เขามีพละกำลังค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ ถึงความเร็วปลายอาจจะได้ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าความเร็วต้นเขาก็แรงพอตัวนะฮะ ผมไปเที่ยวภาคเหนือรอบล่าสุดก็คือเห็นรถรุ่นนี้ค่อนข้างจะเยอะมาก ทริปล่าสุดที่ผมไปแม่ฮ่องสอนผมเห็นรถรุ่นนี้เยอะมากๆนะครับ ซึ่งก็แปลกใจเหมือนกันเนาะ ปกติรถสกูตเตอร์เองเนี่ยไม่ค่อยเป็นที่นิยมบนดอยเท่าไหร่นัก แต่ว่าสำหรับ Grand Filano เองเนี่ยผมเห็นรถรุ่นนี้เยอะมากๆนะครับ ทั้งรถชาวบ้านแล้วก็รถนักท่องเที่ยวเนาะ เห็นฝรั่งเขาเช่าขี่ก็เยอะนะฮะ รถ Grand Filano เองนะฮะ พอมาข้างหลังนะครับนี่ผมชอบมากเลยไอ้ตูดแบบเนี้ย <laughs> เป็นเอกลักษณ์เฉพาะเนาะเขาจะเป็นทรงแบบ โมเดิร์นคลาสสิกนะฮะ ออกทรงคล้ายๆเวสป้านะฮะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้อ้วนมากนะครับ ผมว่ามันลงตัวเลยนะ มันมีทั้งความน่ารักแบบ วัยรุ่นเนาะ แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ด้วยนะครับนะก็คือข้อดีของ Grand Filano เองเนี่ยก็คือเขามีสีให้เลือกเยอะนะฮะ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนชอบแบบวัยรุ่น แล้วก็เลือกสีวัยรุ่นเนาะ หรือถ้าผู้ชมท่านไหนนะฮะอาจจะเป็นผู้ใหญ่นิดนึงนะครับ อาจจะชอบความหรูหราชอบความแบบเป็นผู้ใหญ่นิดนึงเขาก็มีสีให้เลือกเยอะนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงมันหรือว่าสีดำด้านนะฮะ ซึ่งมันก็จะดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะฮะ หรือว่าใครอาจจะมองว่าเออรถแนวนี้มันจะต้องแบบสดใสร่าเริงแบบวัยรุ่นนะครับ ก็นี่แล้วก็มีสีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นสีเทาแลมโบ สีน้ำเงินด้านนะฮะ สีแดงด้าน สีดำด้านอะไรพวกนี้นะฮะ ก็เป็นสีวัยรุ่นเนาะ สุดท้ายนี้นะฮะต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับ ก็คือบริษัทซุปเปอร์ลิสซิ่งนะฮะอยู่ที่อำเภอพังโคนนะครับ ที่นี่นะฮะมีรถ YAMAHA ให้เลือกทุกรุ่นนะครับ โดยเฉพาะรุ่นนี้นะฮะรุ่นที่ขายดีรุ่นที่หายากด้วยนะครับ ก็คือ Grand Filano สีเทาแลมโบเบาะแดงนะครับ ที่นี่มีถึง เจ็ด คันนะครับ ก็ถ้าใครหารุ่นนี้อยู่ก็แวะมาดูกันได้นะครับ แล้วก็ที่นี่นะฮะที่ซุปเปอร์ลิสซิ่งพังโคนนะครับ ขายราคาเท่ากับหน้าเว็บไซต์เลยนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มไม่มีชาร์จเพิ่มนะครับ อย่างรถคันนี้ขายอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันหกร้อย บาทนะฮะที่หน้าร้านก็ขายราคานี้เลยนะครับ ส่วนตัวร้านนะครับอยู่ที่อำเภอพังโคนนะครับ อยู่ตรงกันข้ามกับโรงพยาบาลพังโคนนะฮะอยู่ใกล้กันกับห้างสรรพสินค้าวิกซีติดกับถนนสกลอุดรธานีนะครับ และทางร้านเองนะครับเขาก็จะมีเพจ มีลิงก์ไลน์มีเบอร์โทร มีเว็บไซต์นะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์เนาะ ท่านผู้ชมก็ลองเข้าไปติดต่อดูก่อนก็ได้นะครับ อ่า โทรมาถามกันก่อนก็ได้เนาะ โอเคสำหรับในคลิปนี้ก็แค่นี้ละกัน ในคลิปต่อไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไร เดี๋ยวเราค่อยไปติดตามกันอีกทีหนึ่งละกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ